สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ พ้อกันอีกแล้วกับคันคาย ชาแนล พี่น้อง มื้อนี้สิมารังสรรค์เมนูให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวัตถุดิบของเราว่า มีหยังสิมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่ง ไปชมนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง ฮังเผิ้ง มื้อนี้สิหมกครับ ว่าสิหมกฮังเผิ้งอ่อน ตำป่นสู่ทีมงานกินครับ ไผบ่กินก็ซ่าง กินผู้เดียวก็ได้ พี่น้องเอ้ย งานนี้ <laughs> เดี๋ยวสิหมกใส่ใบตองกล้วยแล้วก็สิเอามาป่นครับพี่น้อง ไปชมนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง เริ่มดำเนินการหมกกันครับ ไฟก็ก่อไว้แล้ว ใส่เตาไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิหมกกันครับพี่น้อง
น้อง ไม่ค่อยอร่อย บ่กินหรอก
เออ ดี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  เดี๋ยวสิเฮ็ดหมกฮังเผิ้งให้กิน แซ่บๆ กับทีมงานพี่น้อง นี่ครับ ใส่เหล็กหีบหมกเลยครับบัดนี้ ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสุกเฮาก็จังสิเอาไปตำป่นครับ ลวกผักแซ่บๆ ครับมื้อนี้
ไม่ได้หาดูแล้วเดี๋ยวเราเดียวเลย
หอมแล้วพี่น้อง บ่ได้หอมฮังเผิ้งเนี่ย หอมใบตอง เนี่ยพี่น้อง
ถังหนึ่งค่ะ
อีกจักหน่อยก็สุกแล้วครับ
มันมีถังหนึ่ง ถังหนึ่ง
นึ่งผักก่อนพี่น้อง ผักเฮาก็สองสามอย่างนี่แหละครับ นึ่งกินกับป่นเผิ้ง ลูกเผิ้งครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง จักสิเอิ้นว่าจังใด ฮังเผิ้งอ่อนหรือว่าลูกเผิ้งอ่อนก็จัก ก็เอานี่ล่ะตามที่เข้าใจเนาะพี่น้อง ไอ้เลยบ่ข้างล่าง โอ้ย โอ้ย พอดีพี่น้อง มันหลายชั้นอยู่
น้ำไหลจวก
เออ เป็นตาแซ่บอย่าง โอ้ หอมขนาดพี่น้องเลย มาดมเบิ่งเชฟ
หอมแล้ว
หอมแล้วบ่ โอ้ เปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง สุกไป โอ้สุกแล้วพี่น้อง ใหม่น้อยหนึงโอ้
เรื่องใหม่เนาะเรื่องใหม่เนาะ
สุกแล้วพี่น้องเบิ่งครับ อุ้ยหอมห่วยๆเลย เนี่ย สิได้ตักเอาใส่ผ้าถาดแล้วก็ สิขัวพริกขัวหยังล่ะครับบาดนี้สิตำป่นให้พี่น้องเบิ่งครับ เนี่ยแล้วโอ้ยนุ่มดีขนาดไอ้พาดเอ้ย เชฟอู้ตำป่นคือสิแซ่บคักนี่เบิ่งพี่น้อง
โตมันเตรียมดีนะ
ตัวเต็มๆเลยครับ
เฮ็ดข่อยสิเอาจำไปเฮ็ดสู้คนกินอยู่บัด
นี่พี่น้อง
เขาแกงให้น้องไม่สุมดอก
แซ่บๆเลยนี่
ตัวเนี่ย
ป่
โตใหญ่ดีแท้ว่ะ
นนี่ออกมันขนาดเลยครับพี่น้องคล้ายๆป่นไข่มดแดงแต่ว่าตัวนี้สิแซ่บกว่าไข่มดแดงครับ
มันดี
ตัวนี้สิ ตำป่นแซ่บกว่าไข่มดแดงพี่น้องเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ลวกผักสิสุกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาจังค่อยขัวบักพริกสดกับหอมแดง อีกจักหน้อยก็สุกแล้วครับ ลวกผักเฮาลวกผักสุกแล้วพี่น้องต่อไปก็สิได้ขัวพริกครับ สุกกำลังพอดีเลยครับ ขัวพริกก่อนพี่น้อง สูตรผมต้องใส่น้ำมันครับ จักน้อยมันหอมๆ
ที่อะไรก็คือแบบนี้
บักพริกมันสิหอมครับคันใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย
ถ้าถึงคืออะไรก็อะไร
ขัวพริกได้ที่แล้วพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นการทำการ ตำป่นเลยครับ ได้เวลาตำแล้วพี่น้อง ตำพริกให้แหลกๆครับ ใส่ตู้เพิงเลยพี่น้องนี่ครับ ใส่ไปเลยครับพี่น้อง
สามสี่คนเลย ถ้าจะรถแบบรถมาให้นอนทางอะไร
ใส่เบิดเลย ตำให้แหลกๆเลยพี่น้อง ให้มันเข้าเครื่อง
ออกจากบ้านก็
สีสันก็สิเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ คล้ายๆตำไข่มดแดงนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันสิแซ่บกว่ากันเด้มันสิมันกว่า ไปก็สิเป็นการปรุงพี่น้อง ผงนัวครับ
คือ
นี่ครับ
เอาต้นนอไปเนาะ คือว่าของห้องแบบ
จักน้อยสองซ้อนนั่นละ
ของ
น้ำปลาร้าครับพี่น้อง
แล้วเนาะเวลาไปใส่ ภาษา
บ่ต้องตวงครับกะเอาเลยเพื่อความนัว น้ำปลานิดหน่อยครับ ยั่วๆให้มันเข้ากันพี่น้อง ซีมก่อนพี่น้อง มันนัวบ่ นี่ครับ
หน้าบ้านสั่น ถนนเนาะ ค่อยก็บ่ว่าหรอกเออ เพราะว่า เพิ่มสวนก็บ่ให้ซักสายเนาะ
เข้าท่าแล้วพี่น้อง
สวนแม่เนาะ
ตักใส่ถ้วยเลยเด้บาดเนี่ย
ไปพักมาสี่คืนก่อนนะเรา
แนะนำอีกอย่างหนึ่งอย่าใส่บักนาวเลยพี่น้องรสชาติสิเพี้ยนไปเลยครับ
เอาลงมาเลยคือว่า เอาที่มาไม่ได้ประมาณไป เอาลงบอกเราที่สายตา ตากันแล้ว คือว่าคนเขียนว่า บอก
เรียบร้อยครับ น้ำพริก หั่งเผิงโตอ่อนเฮาครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง น้ำพริกหั่งเผิงเผิงอ่อนครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งมีผักลวกนำ จัดจานให้พี่น้องเบิ่งให้งามๆ จักสิงามส่ำใด นี่ครับ ไว้กินข้าวกับทีมงานครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้เนาะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลและทีมงานอย่าลืมกดติดตาม Facebook ให้นำด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผม